สวัสดีค่ะนักเรียนพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาพบกันในเรื่องของ อ่าแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะ ทีนี้ในส่วนของแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบมันจะเป็นยังไงเราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ นะคะ ในส่วนของแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบเนี่ยก่อนที่เราจะไปเข้าสู่บทเรียนของมันนะคะ เดี๋ยวเราไปลองกิจกรรมนี้กันก่อนทบทวนกันก่อนนะคะอ่ะ นะคะจาก แผนภูมิแท่งที่ครูให้ไปอันนี้นะคะสองแผนภูมิก็คือเป็นแผนภูมิเกี่ยวกับน้ำหนักของสัตว์น้ำที่ชาวประมงจับได้ในเดือน พฤศจิกายนนะคะ กับน้ำหนักของสัตว์น้ำที่ชาวประมงจับได้ในเดือนธันวาคมนะคะ อันนี้ก็คือในรูปเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปของแผนภูมิแท่งธรรมดานะคะ ทีนี้ลองมาช่วยกันตอบคำถามค่ะ อ่าถามว่าเดือนพฤศจิกายนนะคะ ชาวประมงจับกุ้งได้มากกว่าหอยเท่าไหร่นะคะอ่าถามว่าพฤศจิกาเราก็ไปดูแผนภูมิแท่งของพฤศจิกานะคะ ถามว่าจับกุ้ง นะคะ จับกุ้งได้มากกว่าหอยเท่าไหร่ จับกุ้งก็จะเป็น แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ก็จะเป็นสิบนะคะ จับกุ้งได้สิบแล้วก็หอยล่ะคะ หอยจับได้แปดเพราะฉะนั้นจับกุ้งได้มากกว่าหอยเท่าไหร่คะ นั่นก็คือมากกว่า สองตันนั่นเองนะคะ จับกุ้งได้มากกว่าหอยพฤศจิกานะคะ ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็จะได้ว่าจับกุ้งชาวประมงจับกุ้งได้มากกว่าหอยสองตันนะคะอ่า ต่อไปข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปเราจะถามว่าเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาคม เดือนใดชาวประมงจับปูได้มากกว่า และมากกว่ากันอยู่เท่าไหร่ อันนี้สนใจว่าจับปูนะคะ แต่ว่าเราจะต้องดูของทั้งเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคมนะคะอ่ะไปดูของเดือนพฤศจิกากันก่อนค่ะ ปูพฤศ ปูใช่ไหมปูพฤศจิกายนเราจับได้แปดล้านตันแปดตันนะคะ ในขณะที่เดือนธันวาคมเราจับปูได้ แปด เก้า เก้าตันนะคะเก้าตัน แสดงว่าเดือนพฤศจิกายนกับเดือนธันวาเนี่ย เดือนใดชาวประมงจับจับปูได้มากกว่าคะคำตอบก็คือเดือนธันวาคมนั่นเองค่ะ แล้วเขาก็ถามต่อว่าและมากกว่าอยู่เท่าไหร่ เดือนธันวาคมจับปูได้เก้าตัน ในขณะที่เดือนพฤศจิกายนจับปูได้แปดตันนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้ก็คือเดือนธันวาคมจับปูได้มากกว่าเดือนพฤศจิกายนอยู่หนึ่งตันนั่นเองค่ะ อ่าคำตอบของเรานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ข้อต่อไปถามว่าสัตว์น้ำชนิดใดบ้างที่ชาวประมงจับในเดือนธันวาคมน้อยกว่าเดือนพฤศจิกายน อ่ะอันนี้ก็ต้องไปดูทีละรายการนะคะ ถามว่า สัตว์น้ำชนิดใดเดือนธันวาน้อยกว่าเดือนพฤศจิกายน ธันวา น้อยกว่าอ่ะปลานะคะ เริ่มต้นที่ปลาปลามากกว่า ปลาหมึกอ่าได้แล้วค่ะปลาหมึกนะคะ อันแรกปลาหมึกนะคะ ต่อไปอันต่อไปกุ้งค่ะ กุ้งเป็นสิบเอ็ดอันนี้ กุ้งเป็นเท่าไหร่ กุ้งเป็นสิบอันนี้มากกว่านะคะ ต่อไปค่ะปูปูมากกว่านะคะ ต่อไปหอย หอยของพฤศจิกายนเป็นแปดตัน ในขณะที่หอยของ ธันวาคมเป็นเท่าไหร่คะหกตันนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือมีสองอย่างก็คืออะไรคะ ก็คือหมึกและหอยนั่นเองนะคะตอบหมึกและหอยนะคะโอเค อ่าทีนี้ไปส่วนต่อไป อันนี้ จากที่เราสังเกตนะคะ ถ้าเราสังเกตว่าอ่าแผนภูมิแท่งสองอันเนี่ยสำหรับคำถามในข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือถามว่า มันให้ดูแค่ในเดือนพฤศจิกาถูกไหมแต่ถ้าคำถามข้อสองกับข้อสามเนี่ยเราจะเห็นว่าคำถามของมันให้เราพิจารณาทั้งในเดือนพฤศจิกายนและเดือนธันวาคมในการตอบคำถามถูกไหมคะทีนี้ถ้าคำถามถามถึงข้อมูลนะคะในเดือนพฤศจิกาอย่างเดียวเนี่ยเราหาคำตอบได้ง่ายไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะเราก็จะหาคำตอบได้ง่ายๆก็คือหาจากการอ่านแผนภูมิของเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะคะแต่ว่าถ้าเป็นข้อสองกับข้อสามนักเรียนจะเห็นว่าถ้าคำถามถามถึงข้อมูลทั้งเดือนพฤศจิกาและก็เดือนธันวานะคะเราจะหาได้คำตอบง่ายไหม อันนี้ก็คือมันมันเริ่มยากขึ้นแล้วเพราะว่าเราจะต้องดูสองตารางใช่ไหมคะสองแผนภูมินะคะเราต้องอ่านจากสองแผนภูมิก็คือทั้งของแผนภูมิของเดือนพฤศจิกายนและก็เดือนธันวาคมใช่ไหมคะมันยากขึ้นทีนี้แล้วเราจะทำยังไงคะให้การอ่านข้อมูลที่ ต้องการอ่านจากสองแผนภูมิเนี่ยสามารถง่ายขึ้นดูง่ายขึ้นหรือทำให้เราหาคำตอบได้เร็วขึ้นคำตอบก็คือ ก็คืออะไรคะก็เราเอาสองแผนภูมินั้นมารวมกันได้ไหมคะอ่า ทีนี้ไปดูค่ะว่าเราจะรวมแผนภูมิสองแผนภูมิไว้ในแผนภูมิเดียวกันได้ไหมนะคะอ่า อ่านี่คือหาเอามาแล้วนะคะ อ่าก็จะเป็นแผนภูมิอันนี้ก็จะเป็นน้ำหนักนะคะของสัตว์น้ำที่ชาวประมงจับได้ในเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวานะคะแต่อันนี้พอมีสองเดือนใช่ไหมเราก็ต้องมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่าอันเนี้ยเป็นของเดือนพฤศจิกาอันนี้เป็นของธันวาในที่ที่นี้ก็คือเราจะใช้แท่งรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเหลืองเป็นของเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือน ธันวาจะใช้แท่งสีม่วงนะคะอ่าพอได้แบบนี้เสร็จ แน่น่าจะโอเคไหมมันก็จะได้เปรียบเทียบในแต่ละอันแล้วถ้าเราไปลองตอบคำถามดูนะคะลักษณะนี้เนี่ยแผนภูมิที่มีการนำเสนอแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมคะเขาเรียกว่าแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนั่นเองค่ะทีนี้พอได้แบบนี้เสร็จเราก็ลองมาตอบคำถามดูนะคะ อ่าถามว่าสัตว์น้ำชนิดใดบ้างที่ชาวประมงจับในเดือนธันวาคมน้อยกว่าเดือนพฤศจิกาอ่าพอถามว่าพฤศจิกาน้อยกว่าธันวาอันไหนพฤศจิกาน้อยกว่าพฤศจิกาก็คือสีเหลืองถูกปะแล้วก็ธันวาคมคือสีม่วงถ้าถามว่าพฤศจิกาน้อยกว่าธันวานั่นก็หมายความว่าเราก็ต้องดูว่าแท่งสีเหลืองเตี้ยกว่าแท่งสีม่วงคำตอบอันแรกก็คือตอบอะไรคะตอบปลาค่ะอันที่สองตอบกุ้งอันที่สามตอบปูง่ายมากเลยทีนี้พอเจอแบบนี้ใช่ไหมคำถามลักษณะนี้ให้เปรียบเทียบเนี่ยเราสามารถตอบได้จากการใช้ตาดูนะคะไม่ต้องลงรายละเอียดเยอะแค่ใช้ตาดูว่าแท่งสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยอันไหนเตี้ยกว่าน้อยกว่านั่นเองค่ะนะคะการแผนภูมิแบบนี้เนี่ยถ้าเป็นข้อมูลที่มีสองอย่างขึ้นไปก็จะทำให้เรา สะดวกรวดเร็วง่ายต่อการอ่านข้อมูลนั่นเองนะคะอ่าทีนี้แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนะคะอย่าลืมว่าเราจะต้องมีสัญลักษณ์ที่บ่งบอกนะคะว่า อันไหน เป็นของอันไหนเพื่อบ่งบอกนะคะอ่าทีนี้ในส่วนของ ส่วนประกอบของแผนภูมิแท่งนะคะแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบก็มีเหมือนเดิมค่ะนั่นก็คือมีชื่อแผนภูมิชื่อแผนภูมิเนี่ยจะต้องบอกได้นะคะว่าเป็นการเปรียบเทียบในเรื่องอะไร นะคะเปรียบเทียบเรื่องอะไรต่อไปนะคะในในส่วนของตัวแผนภูมิก็จะมีเส้นแสดงจำนวนนะคะอันนี้เหมือนเดิมนะเราบอกว่าช่วงตรงนี้เราจะต้องมีการแบ่งให้เท่าๆกันนะคะทั้งตัวเลขและก็ระยะนะคะต่อไปนะคะเส้นแสดงรายการค่ะอ่าเส้นแสดงรายการเสร็จอีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีในแผนภูมิแท่งนะคะก็คือแท่งสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะที่เป็นตัวบ่งบอกรายการ แต่ละรายการนะคะว่ามีเท่าไหร่นะคะอ่านี่คือส่วนประกอบของแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนั่นเองนั่นก็มีลักษณะคล้ายกับแผนภูมิอะไรเอ่ยแผนภูมิแท่งธรรมดาแต่เงื่อนไขที่ที่ต้องมีพิเศษเพิ่มมาก็คือในส่วนของสัญลักษณ์แสดงรายการ ของตัวที่เราเปรียบเทียบนะคะอ่าทีนี้ข้อมูลลักษณะไหนเอ่ยที่ จะต้องมีการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบนั่นก็คือมันจะต้องเป็นข้อมูลที่มากกว่าหนึ่งชุดจะเป็นสองชุดสามชุดก็ได้นะคะแล้วก็มันจะต้องเป็นเรื่องเดียวกันนะคะแล้วก็มีลักษณะเดียวกันแต่ว่าอย่าลืมว่าในการเปรียบเทียบเนี่ยเราจะต้องมีสัญลักษณ์แสดงข้อมูลแต่ละชุดนะคะ ถ้าไม่นั้นมันก็กลายเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะคะอ่าทีนี้ตัวอย่างต่อไปนี้เป็นการเปรียบเทียบข้อมูลใดนะคะอ่าข้ออันนี้ อันนี้เป็นแผนภูมิ เราจะตอบได้ว่ามันเป็นการเปรียบเทียบข้อมูลใด เราก็ต้องไปดูที่ไหนเอ่ย เราต้องไปดูชื่อแผนภูมิค่ะ นั่นก็คือเป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักของสัตว์น้ำที่ชาวประมงจับได้ถูกไหมคะ ในเดือนพฤศจิกาและก็เดือนธันวานั่นเอง เปรียบเทียบ ปริมาณน้ำหนักของสัตว์น้ำในเดือนธันวาและก็เดือนพฤศจิกานั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปหลังจากนี้เดี๋ยวครูให้นักเรียนเล่นเกมนะคะ เกมของเราชื่อว่าเกม โอ เอ็กซ์ นะคะ โอ เอ็กซ์ ก็คือให้นักเรียนพิจารณาว่าข้อมูลที่กำหนดมาให้เนี่ยสามารถนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบได้หรือไม่ ถ้าได้ให้ตอบ O แต่ถ้าไม่ได้ตอบอะไรคะ ตอบ X นะคะ โอเค ไปเริ่มกันเลยค่ะ อ่ะ ข้อมูลอันนี้อ่าบอกว่าคะแนนสอบ โอเน็ต สี่วิชาของนักเรียนสามคนนะคะ ก็มีใครเอ่ย มีจินดา มีพีม มีจิรานะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษ และก็ภาษาไทย ถามว่าข้อมูลชนิดนี้สามารถนำเสนอในรูปของแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบได้ไหมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบคือ เปรียบเทียบด้วยแผนภูมิแท่งอ่านะคะนำเสนอด้วยแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบได้นะคะ เพราะอะไร เพราะตรงนี้ค่ะ ตอบ O นะคะ ข้อนี้ก็คือเพราะว่าตรงนี้เราจะทำการเปรียบเทียบคะแนนนะคะ ของนักเรียนสามคนก็คือเปรียบเทียบคะแนนของจินดาพิมพ์แล้วก็จีรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ข้อต่อไปถามว่าจำนวนนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก ที่ชอบกีฬาชนิดต่างๆนะคะ ชนิดกีฬา ก็มีแบดมินตันในนี้นะคะ ฟุตบอล ปิงปอง วอลเลย์บอล จำนวนคนก็มีป สี่ ป ห้า ป หก ข้อนี้สามารถเปรียบนำเสนอโดยการใช้แผนภูมิแท่งเปรียบเทียบได้ไหมเอ่ย ติ๊กตอก ติ๊กตอก คำตอบคือ คำตอบคืออะไรคะ ได้อีกเช่นกัน เพราะว่าข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบ คะแนนของ นักเรียน ไม่ใช่คะแนนนะ จะเป็นกีฬาที่นักเรียนชอบนะคะ ในป สี่ ชอบกี่คน กีฬาชนิดนั้นกี่คน ป ห้า ป หก นะคะ ก็คือมี มีข้อมูลอยู่สามชุด เป็นชุดของป สี่ ชุดของป ห้า และชุดของป หก นั่นเอง แล้วก็เป็นเรื่องเดียวกันก็คือเรื่องของชนิดกีฬาที่ชอบนะคะ โอเค นะคะ ต่อไปเรามาสรุปนะคะว่าในส่วนของแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบที่มันจะต้องมีเงื่อนไขพิเศษขึ้นมาก็คือมีสัญลักษณ์นะคะ จะต้องมีสัญลักษณ์บ่งบอกว่าอันนี้เป็นของอะไร อย่างเช่นตัวอย่างอันนี้ก็คือเรื่องของการเปรียบเทียบน้ำหนักสัตว์น้ำนะคะ ของเดือนพฤศจิกาแล้วก็เดือนธันวานะคะ เราก็จะมีสัญลักษณ์ก็คือสีเหลือง อ่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีเหลืองก็จะเป็นของเดือนพฤศจิกา แล้วก็รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสีม่วงก็จะเป็นของเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ อ่านะคะนี่ โอเค ทีนี้ในส่วนของแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบก็อย่างที่บอกไว้แล้วนะคะ ว่าส่วนประกอบของมันประกอบด้วยแผนภูมิแท่ง ตัวแผนภูมิชื่อแผนภูมินะคะ แล้วก็ตัวแผนภูมินะคะ ส่วนตัวแผนภูมิก็จะประกอบด้วยเส้นแสดงจำนวน เส้นแสดงรายการ และก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่แสดงรายการข้อมูลแต่ละ ชนิดนะคะอ่าแล้วก็อย่าลืมข้อเปรียบเขาเรียกอะไรสัญลักษณ์ด้วยนะคะอ่าสำหรับวันนี้เนี่ยครูก็คิดว่านักเรียนน่าจะมีความเข้าใจในเรื่องของแผนภูมิแท่งเปรียบเทียบขึ้นมาบ้าง ถ้ายังไม่เข้าใจก็กลับไปทวนใหม่นะคะ หรือไม่ก็สามารถอ่านเพิ่มเติมได้จากในหนังสือนะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนทดสอบความเข้าใจของนักเรียนโดยการทำแบบฝึกหัด สามจุดสาม ในหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ อ่ามีข้อสงสัยอะไรสอบถามครูมาได้นะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ